รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่เคล็ดลับล่ำซำครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาดามอยู่ที่ตลาดจตุจักรครับแน่นอนครับว่าจตุจักรตอนนี้เป็นแหล่งทองของกรุงเทพมหานครแล้วที่เรียกว่าเงินสะพัดพอสมควรฮะมีการจับจ่ายใช้สอยถ้าจตุจักรเนี่ยจุดเริ่มต้นจริงๆเริ่มจากตลาดนัดฮะจากตลาดนัดหลังจากนั้นปุ๊บกลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจแหล่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครมีตึกมีห้างสรรพสินค้าเกิดขึ้นมากมายสำหรับตัวมาดามเองถ้าสมมติมาจตุจักรเนี่ยมาดามคิดถึงร้านเฟอร์นิเจอร์ฮะทั้งร้านเฟอร์นิเจอร์ของเก่าทั้งของแต่งบ้านของ decorate เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นโรงแรมระดับ5ดาวคอนโดระดับ5ดาว6ดาวถึงขนาดอพาร์ตเมนต์ก็ต้องมาหาของที่จตุจักรเนี่ยแหละครับบางคนได้ของดีราคาถูกบางคนได้ของไม่ดีแต่ราคาก็แพงเขาเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียเดี๋ยวเราไปดูกันสิครับว่าจตุจักรเนี่ยเขามีอะไรเด็ดๆมากมายเลยฮะ
พูดถึงธุรกิจล่ำซำในย่านตลาดนัดจตุจักรแล้ว เราจะเห็นว่ามีร้านค้าเยอะแยะมากมายครับ แต่วันนี้ครับเราจะพามาดูธุรกิจที่น่าจับตามองในขณะนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้ามาจตุจักรนี้เราจะต้องคิดถึงสิ่งหนึ่งครับ DIY ครับพวกสินค้าที่เราสามารถเอาไปดัดแปลงเอาไปตกแต่งบ้านได้หรือเอาไปตกแต่งร้านค้าพวกนี้น่าจะเป็นหน้ากากใช้สำหรับงานแฟนซีก็ได้แต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาไปดัดแปลงปรับปรุงร้านที่ขายเสื้อผ้าร้านอาหารผับบาร์ถ้าไปแต่งก็สวยดีทุกวันนี้จตุจักรเอามาให้หมดแล้วฮะ
ธุรกิจร้านแรกครับเป็นการดัดแปลงเครื่องประดับนั่นเองครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นครับ ร้านค้าในย่านจตุจักรนี้ยังมีของที่ขายเฉพาะอย่างครับ อย่างเช่นร้านนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับมุมนี้น่าสนใจมากๆเลยครับบางคนที่ต้องการจะย้ายบ้านมันจะมีธุรกิจหนึ่งเกิดขึ้นมาคือธุรกิจรับซื้อตู้เก่าเตียงเก่าเขาซื้อไปทำอะไรกันหรอครับท่านผู้ชมดูนะฮะทุกวันนี้มีตั้งแต่มือจับอย่างนี้น่าจะเป็นมือจับประตูเก่า อันนี้ไม่ได้ถูกเลยนะคู่ละคู่หนึ่งเกือบ 20,000 บาทครับแต่ถ้าเพียงคุณติดมือจับไปปุ๊บจากประตูธรรมดาธรรมดาก็จะดูเป็นประตูที่สวยมากๆเลยนะฮะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ตอนนี้คนเขากำลังนิยมกันแน่นอนร้านนี้ทั้งร้านเนี่ยเป็นร้านที่ขายพวกที่ห้อยเสื้อเอ่ยนะฮะอันนี้มือจับประตูมือจับหน้าต่างเอ่ยอันนี้เป็นกรใส่ประตูเพียงแค่คุณเอาแค่กรใส่ประตูเนี่ยไปใส่ในประตูเก่าๆสักอันหนึ่งก็ทำให้ดูสวยทำให้ดูเก๋ขึ้นมาได้อันนี้ครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งธุรกิจที่เรากำลังจะเห็นว่า คนกำลังจะรวยกันเนี่ยแค่เอาไอเดียใส่ไอเดียใส่สมองใส่ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ใส่ของพวกนี้เข้าไปจากประตูธรรมดาจากตู้ธรรมดาจากตู้ที่ไม่มีราคาของเก่าๆอาจจะสวยขึ้นมาเป็นของเรียกได้ว่า antique ขึ้นมาได้เพียงแค่ใส่พวกนี้เข้าไปนะฮะ
นี่แหละครับเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการตลาดครับโดยการนำเอาไอเดียต่างๆเข้าไปใช้ในชิ้นงานครับโอ้โหมันเจ๋งจริงๆครับ
ท่านผู้ชมฮะสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าคนก็จะมาหากันที่จตุจักรคือพวกดอกไม้ประดิษฐ์เหล่านี้ครับซึ่งการทำดอกไม้ประดิษฐ์เหล่านี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการส่งเสริมกลุ่มแม่บ้านส่งเสริมกลุ่มโอท็อปด้วยทุกวันนี้ทำดอกไม้ประดิษฐ์นี้สวยจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าเหมือนขึ้นทุกวันนะฮะมีทั้งแบบเป็นต้นไม้เอ่ยเป็นทั้งดอกไม้เอ่ยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
แหม่รู้สึกว่าพี่มดดำจะพามารู้จักร้านค้าที่เป็นธุรกิจล่ำซำในย่านจตุจักรเป็นบางส่วนเท่านั้นเองครับโดยเฉพาะร้านที่เป็นที่น่าสนใจทางด้านธุรกิจในช่วงนี้ครับ และวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราจะพามาทำความรู้จักเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจในขณะนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับคนเราจะได้ยินเสมอว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้วันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้กับอีกหลายๆคนเลยฮะเขาเริ่มจากชีวิตด้วยครอบครัวที่ขายเรียกว่าอาหารตามสั่งหรือข้าวแกงมาโดยตลอดเขาต้องการที่จะพัฒนาตัวเองฮะก็เลยไปขายเสื้อผ้าโชคไม่ได้เข้าข้างทุกคนเสมอไปฮะขายเสื้อผ้าก็ได้วันหนึ่งก็ไม่เกิน100 บาททำไมสร้างเป็นเงินล้านได้วันนี้เราอยู่กับเขาครับคุณเอสพุทธิพัฒน์ครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ที่มาดามเล่าไปคงเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต
ใช่ครับใช่
คนเราไม่สามารถเลือกเกิดที่อยากจะมาเป็นลูกเศรษฐีคนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ว่าจะต้องมีหน้าตาดีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราเลือกที่จะเป็นได้
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
คุณเชื่อไหมไอ้ตรงนี้
แน่นอนครับเราต้องเลือกทางเดินของเราเองครับ
ฮะ
ถ้าตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ยก็ต้องเดินไปทางนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างคุณจากจุดเริ่มต้นชีวิตของคุณเริ่มจาก
ก็ครอบครัวเนี่ยครับก็เป็นคนทำมาค้าขายมาโดยตลอดคุณพ่อคุณแม่ขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ซึมซับเรื่องการขายก็ในชีวิตเนี่ยขายมาโดยตลอดครับขายอาหารขายเสื้อผ้ามือสองพอเริ่มเข้าทำงานในบริษัทก็เป็นเซลล์ขายโฆษณามาโดยตลอดอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ชีวิตตัวเองก็คือจากการร้านอาหารตามสั่งเนี่ยแหละถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
จนมาขายเสื้อผ้ามือสองเขาบอกเหลือเงินจริงๆเนี่ยวันละ100
จริงๆบางครั้งค่าที่ยังไม่พอเลยฮะ <laughs> มันด้วยหลายๆอย่างครับเศรษฐกิจแล้วก็ตอนนั้นก็ยังเด็กยังไม่ค่อยเรียนรู้อะไรมากอะไรเงี้ยครับ
คิดเริ่มที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
จริงๆอะเริ่มธุรกิจส่วนตัวก็อย่างที่บอกครับค้าขายเล็กๆน้อยๆมาโดยตลอดแต่ว่าธุรกิจที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยก็น่าจะอายุ20กว่าๆแล้วอะครับ
ตอนนั้นเริ่มจากทำเสื้อผ้ามือสอง
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นทำไมถึงต้องอยากจะทำเสื้อผ้ามือสอง
จริงๆไม่ได้ทำอะไรมากมายครับเสื้อผ้าเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไปเปิดท้ายขายของ ง่ายๆเลยครับอย่างนั้นเลย
อ๋อก็คือเอาเสื้อผ้าที่เราต้องไปซื้อ่ซึ่งเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะอยากจะบอกว่าเสื้อผ้าที่เราซื้อกันเนี่ยต่อให้ตัวละ100
ใช
บาทหรือตัวละ100,000
ครับ
บาท
ครับ
มันคือขยะ
<laughs> ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะทำยังไงให้ขยะเนี่ย
ใช่ครับ
ไปเป็นมูลค่า
ใช่ครับ
โดยการที่บางทีอาจจะซื้อมา1,000คุณก็ไปขายสัก50 บาท60 บาท
ใช่ครับ
มันได้แค่นั้นอยู่แล้ว
ใช่อยู่ที่สถานที่ด้วยนะครับ
แต่ณตอนนั้นก็ไม่ใช่จะขายเสื้อผ้าแล้วจะรวย
ไม่รวยครับแค่พอพยุงเลี้ยงตัวเองไปได้อะไรเท่านั้นเองครับ
จากพ่อค้าขายเสื้อผ้าที่มีรายได้เพียงวันละ 100 บาท ประสบความสำเร็จสู่เงินหลัก 10 ล้าน ช่วงหน้ามาแชร์ประสบการณ์ล่ำซำของคุณเอสกันต่อครับ